โรคกดไหลย,ย้อนนี่คือเป็นโรคเกี่ยวกับหูรูดด้านบนค่ะเออลวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยมันลงหลอดอาหารไปแล้ว<ะ>ใช่ไหมคะ ก่อนที่มันจะลงไปที่กระเพาะเนี่ยมันจะมีหูรูดที่ปิดอยู่ก็คือพออาหารผ่านไปแล้วหูรูดทําหน้าที่ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้กรดมันไหลย้อนขึ้นมานนแ,แต่ทีเนี้ยถ้ามีอาการหูรูดเสื่อมพอเวลากรดที่ไหลย,ย้อนขึ้นมาพร้อมกับอาหารเนี่ยค<ะ>่ะมันก็มาทําให้เยื่อบุหลอดอาหารของเราระคายเคืองเพราะว่าอย่าลืมว่าเยื่อบุหลอดอาหารเราเนี่ยมันไม่ได้มีเมือกหุ้ม<ะ>ปกคลุมเหมือนเยื่อในกระเพาะเนาะก็อย่างที่ดรนิกพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าโรคกระเพาะเนี่ย มันมีแต่การใช้ยาแผนปฎิบัติซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่มยารุดกฎเราก็อันนี้มาเคลือบแผลต่างๆเอาไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุจริงๆมันต้องวารุการอักเสบที่มันเกิดอการอการตรงนี้ขึ้นมามแล้ว,แล,ว,แ,ลวแล้วการใช้ยากลุ่มนี้มันยังไม่มีมจุดจนกระทั่งเรามาพบว่าคัมมิ่นชันเนี่ยฮะมันสามารถลดกลดตรงนี้ได้คัมมิ่นชันโดยในรูปทั่วไปนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้นะครับทานก็เป็นส่วนใหญ่ยยลดถ่ายเป็นอุจจาระไมหมดแล้วก็ประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะ ผมกับดรโยจิเอสเลเนี่ยเราได้ทําวิจัยเรื่องนี้จะรอประสบความสําเร็จเป็นคนแรกแรกของโลกนะครับคือเอาสารคือคูม,มินอย์นกระมิ้นชันเนี่ยนะครับมาทาอยู่รูปที่ละลายน้ําสามารถกินแล้วมันดูดซึมได้พราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราไปใช้พวกสมุนไพรในกลุ่มกระมิ้นชันเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีพวกหนึ่งเป็นตั้งการนักเสบแล้วก็มันช่วยมันช่วยในการขับลมแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับกระมิ้นชันยังมีส่วนในการเร่งของการสร้างเมือกนะครับที่มาเคลือบกระเพาะแต่ตรงนี้ด้วย